ทุกคน และอุโมงค์เนี่ย เป็นอุโมงค์ที่ยาวเป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยนะเพราะว่ามันมีความยาวถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เมตรก็คือโลนิดๆนั่นเองนะทุกคน ก็ มันใช้เวลาในการขุดเจาะเนี่ยถึงแปดปีวิธีการขุดเจาะก็คือมันจะเจาะทางฝั่งลำปางแล้วก็ฝั่งลำพูนเพื่อที่จะไปเจอกันตรงกลางถ้ำก็ใช้เวลาแปดปีเขาเรียกว่า ในยุคนั้นเนี่ย เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่ เขาบอกว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยเขาใช้สว่านเนี่ยเจาะเข้าไปแล้วพอมันเป็นรูพอที่จะยัดดินดินปืนได้เนี่ยเพื่อที่จะระเบิด แล้วก็ทำอย่างเงี้ยจนกว่ามันจะระเบิดระเบิดระเบิดเข้าไปเรื่อยๆบางจุดที่มันเป็นหินที่แข็งมากๆเนี่ยเขาก็จะเอาไฟเนี่ยทำให้หินเนี่ยมันร้อนแล้วก็เอาน้ำราดเพื่อที่จะให้มันแตกร้าวแล้วก็ร่วงลงมา และอุโมงค์เนี้ยนะเป็นอุโมงค์ที่ ใช้เวลาตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ จนถึง สองพัน สี่ร้อยหกสิบเอ็ด เป็นสิบเอ็ดปี ก็เวลาเจาะเนี่ยใช้เวลาแปดปีกว่าจะผูกเหล็กกว่าจะเทคอนกรีตกว่าจะอะไรก็ บวกเข้าไปเท่าไหร่แปดปีแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ดอีกสามปีในการผูกเหล็กเทคอนกรีตเพื่อที่จะไม่ให้มันถล่มลงมานะทุกคนก็ในตอนนั้นเนี่ยเราก็ ต้องจ้างวิศวกรเยอรมันเพื่อที่จะมาออกแบบก่อสร้างไอ้ถ้ำขุนตาลเนี้ยก็วิศวกรก็ชื่อ ไอเซนโอเฟอร์นะทุกคนนะที่ ต้องมาคอยดูแลตั้งแปดปีสิบปีอะไรอย่างเงี้ยในการดูแลคุมคนงานแล้วก็ วางโครงสร้างรากฐานต่างๆนะทุกคน